คุณพันพิษสะดวกคุยกับหนูสิเมื่อไหร่ดีคะ อย่าปล่อยให้คุณภูมิเรียงเดินหน้าทำคะแนนอยู่ฝ่ายเดียวสิคะ
ฉันไม่ได้ว่างทุกวันเหมือนคุณภูมิเรียงหรอกนะคะ วันๆฉันต้องทำงานไม่ได้มีเวลามาใช้เงินสามีเหมือนคุณภูมิเรียงหรอกค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ พูดตรงๆก็คือ ผัวตาย ได้มรดก ก็เลยใช้มรดกผัวไม่ต้องทำมาหากินอะไร แบบนี้ใช่ไหมคะที่คุณพันพิษอยากจะพูด
อ๋อ เออ คุณภูมิเรียงมาพอดีเลยค่ะเผอิญว่ารุจายังคุยกับคุณพันพิษไม่จบเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะนัดให้มาชนกันค่ะแต่ไหนๆก็มาพร้อมกันแล้วคุยเรื่องหนูสิพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ
ไม่อะค่ะ นัดกันมาแล้วก็คุยกันไปนะคะ วันนี้เรื่องของเราไว้คุยวันหลังค่ะฉันขอตัว
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณพันพิษ คุณพันพิษกำลังจะนัดเจอกับครอบครัวของหนูสิใช่ไหมล่ะคะ ก็ดีค่ะจะได้เจอกันไว้ คือฉันน่ะผัวตายเลยต้องทำหน้าที่แม่อยู่คนเดียว แต่คุณพันพิษล่ะคะ เรื่องสำคัญของลูกชายทั้งที จะพาสามีที่อยู่ต่างประเทศไปเจอครอบครัวหนูสิด้วยหรือเปล่าเอ๊ะ หรือว่าพาไปไม่ได้ ทำไมสามีคุณพันพิษ ไปทำเรื่องขยายกิจการที่ต่างประเทศนานจังเลยล่ะคะไม่กลับมาสักที ถ้าจะนัดเจอกับครอบครัวว่าที่ลูกสะใภ้เนี่ยฉันว่าสามีของคุณน่าจะต้องกลับมาสักหน่อยนะคะ อุ๊ยตายจริงไม่ใช่ว่าที่เขาลือกันว่าสามีคุณพันพิษไปมีครอบครัวใหม่ทางโน้นจะเป็นเรื่องจริงนะคะ
นี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวฉันอย่ามาเสือก
ตายแล้ว คุณพันพิษผู้เพียบพร้อม พูดไม่เพราะเลยค่ะ แล้วทีเรื่องผัวฉัน มันไปเป็นเรื่องของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ ขอโทษนะ เธอมันก็ไม่ได้ดีไม่ได้เก่งไม่ได้เลอเลิศไปกว่าคนอื่นหรอกพันพิษ กิจการที่ทำให้ร่ำรวยทุกวันนี้ก็เป็นเพราะโคตรเหง้าของสามีเธอไม่ใช่เหรอ
ไม่จริง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้ในวันนี้ เป็นเงินที่ฉันหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของฉัน ไม่ใช่เงินของผัวที่ตายแล้วอย่างเธอ
ฉันชอบจังเลยเวลาที่เธอโกรธแล้วเก็บสันดานเดิมไว้ไม่อยู่แบบนี้ ไม่กลัวว่าพวกใครจะมองว่ามันดูไม่ดีแล้วเหรอคะคุณนายผัวทิ้ง
เธอนี่มันเป็นผู้หญิงที่หน้าด้านหน้าทนจริงๆเลยนะ วันๆไม่ทำอะไรนอนกับผู้ชายไปวันๆใช้เงินของสามีที่ตายไปแล้ว ก่อนที่จะนอนกับผู้ชายเนี่ยเคยจุดธูปขอสามีที่ตายไปแล้วบ้างไหม รู้ไหมว่าคนอื่นเขาก็พูดเรื่องของเธอกันเต็มไปหมด เคยรู้สึกละอายใจบ้างไหมเคยคิดบ้างไหม ลูกชายเธอเขาเจอหน้าเธอเขายังจะไหว้เธอลงไหม
อีพันพิษ
โอ้ยขอขอโทษนะคะ คุณพันพิษคุณบุญเพ็งใจเย็นๆก่อนนะคะ คนเยอะแยะเลยอะค่ะ นั่งกินน้ำให้สงบกันก่อนไหมคะ อุ้ย
ไม่กินไม่คุยอะไรทั้งนั้นน่ะ
โถ่ นึกว่าจะแน่